พูดถึงนโยบายภาครัฐต้องมาดูว่าตอนนี้เรามีแหล่งทรัพยากรเยอะจะจัดสรรกันยังไงนะคะหนึ่งนั้นก็คือพวกปิโตรเลียม
โอ้อันนี้เถียงกันมา
ค่ะ
โอ้
นานนะตกลงแล้ว
เยอะมาก
ระบบใหม่
รอบที่ยี่สิบเอ็ด นี่แหละ
ใช่ค่ะ
สำรวจใหม่เนี่ยใช้ระบบไหนดีสัมปทานหรือว่ารัฐจะลงทุนเอง
อ่า อืมค่ะ
ค่ะ
เถียงกันไม่จบฮะ
แต่ แต่เรานี่คือมีข้อจำกัดคือว่าเราแหล่งน้อยอ่ะเนาะแบบคือการขุดนะคะค่อนข้างที่จะน้อยเมื่อเทียบกับพม่าเองหรือว่ากัมพูชานี่เขาคน
กับ อืม
ค่ะ
แรกแหล่งใหญ่มากนะคะตรงนี้ก็เลยมีการคุยกันค่ะในทางด้านการอภิปรายของสปชนะคะที่จะเกิดขึ้นก็จะมีการหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาพูดคุยด้วยค่ะซึ่งการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชในวันอังคารที่
ฮะ
สิบสาม มกราคมนี้มีวาระพิจารณาสำคัญก็คือการรายงานพิจารณาศึกษาเรื่องการเปิดให้สัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ดที่กรรมาธิการปฏิรูปพลังงานเป็นผู้เสนอและก็จะเป็นการเปิดอภิปรายทั่วไปตามอำนาจของสปชที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราที่ ยี่สิบเจ็ด กำหนดไว้เพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกต่อประเด็นสำคัญในเรื่องต่างๆก่อนจะนำความคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะไปกำหนดแนวทางต่อไปซึ่งกรอบการพิจารณาเบื้องต้นนะคะจะใช้เวลาไม่เกิน สาม ชั่วโมงต่อหนึ่งหัวข้อในการอภิปรายและการที่จะนำประเด็นอภิปรายนั้นต้องไม่ซ้ำประเด็นกับที่มีสมาชิกที่มีการอภิปรายไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะแต่หากในประเด็นที่เห็นร่วมกันแต่ยังมีจุดที่แตกต่างหรือว่าข้อเสนอแนะแนวทางเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะนำเสนอมุมมองที่หลากหลายได้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
อืม ค่ะย้อนไปนะคะก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เคยสั่งการให้กระทรวงพลังงานนะคะและสภาปฏิรูปแห่งชาติไปหารือข้อสรุปเรื่องการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานก็ได้ยืนยันกับนักลงทุนถึงการใช้ระบบสัมปทานปิโตรเลียมในการยื่นขอสำรวจและก็ผลิตรอบใหม่เนื่องจากเห็นว่าเป็นระบบที่เหมาะสมที่สุดนะคะอย่างที่คุณนลินาบอกไปก็คือบ้านเราเนี่ยเป็นแปลงขนาดเล็กก็จะทำให้นักลงทุนสามารถคำนวณความเสี่ยงได้มากที่สุดค่ะ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานะคะทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ได้จัดสัมมนาชี้แจงข้อมูลหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการยื่นขอสิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อให้เอกชนที่สนใจได้เตรียมความพร้อมยื่นขอรับสิทธิ์นะคะทั้งแปลงที่อยู่บนบกและในทะเลก็คือให้เวลาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะปิดกำหนดการยื่นขอสิทธิสำรวจและผลิตในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะและทางกรมเชื้อเพลิงจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ภายใน หกสิบ วัน จากนั้นจะพิจารณาเงื่อนไขเงินทุนและก็ปริมาณงานก่อนเสนอชื่อผู้ได้รับสัมปทานให้ครม.เห็นชอบเร็วที่สุดภายใน ห้า เดือนค่ะ
ค่ะอันนี้ถ้าเกิดเสร็จเร็วก็จะดีนะคะเพราะว่าจะได้รีบเปิดประมูลแล้วก็มีการเข้าไปลงทุนเพราะว่าบรรดา
กรมเชื้อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
รายใหญ่ๆนี้เขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะอืม
ก็ถ้าในรอบนี้นะคะรอบที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แปลงนี่ถ้าได้รับสัมปทานครบทุกแปลงนะคะมีการประเมินด้วยว่าจะมีเงินลงทุนไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาทค่ะเพราะตอนนี้เรามีปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ปดจุดสี่หนึ่ง ล้านล้านลูกบาศก์เมตร คำนวณแล้วคร่าวๆ ใช้ได้อีกประมาณ เจ็ด ปี ซึ่งแปลงที่จะเปิดอีก ยี่สิบเก้า แปลงในรอบใหม่นี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ปริมาณเท่าไหร่ เพราะว่า
อืม
อืมค่ะ
เรื่องของปิโตรเลียมนี่ต้องไปขุดสำรวจกันก่อน
ครับ
อาจจะเป็นแปลงที่ไม่มีเลยก็ได้ เขาเรียกบอกว่าเป็นหลุมแห้ง
อืม
คือยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าให้สัมปทานไปแล้วเนี่ยเอกชนก็มันรับความเสี่ยงไปซะว่า
อันนี้ก็มีความเสี่ยงสูง ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณมาขอสัมปทานเจอคุณก็โชคดีไป
อืม อืม
เจอมากเจอน้อยอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่เจออันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าโชคร้ายไป
โอ้แต่เป็นเงินจะเข้าภาครัฐนี่หูห้าพันล้านบาทก็สูงนะคะเอาไปพัฒนาประเทศได้ต่อค่ะ
ครับ